ข่าวจากสถานการณ์การชุมนุมยังมีบางเรื่องที่ประชาชนในพื้นที่ต่างๆยังได้ข้อมูลที่สับสนนะคะอย่างที่แม้ไม่ได้เห็นด้วยตาแต่นปช.หลายคนที่เดินทางกลับถึงบ้านก็กระจายข้อมูลข่าวสารไปสู่เพื่อนๆในชุมชนว่ามีผู้เสียชีวิตจากการสลายการชุมนุมทางรัฐบาลนั้นจะต้องเร่งแก้ปัญหาด้วยการทำความเข้าใจกับคนในพื้นที่ติดตามจากรายงานค่ะ
รู้สึกกับมัน บิดเบือนบ้าง นะฮะเนาะมัน บิดเบือน แทนที่จะลง การข่าวเนี่ยมันก็ควรจะดูทั้งสองฝ่ายใช่ไหมฮะถ้าพูดจริงๆอ่ะ
น้ำเสียงไม่พอใจสื่อของอดีตข้าราชการครูจากอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์แนวร่วมกลุ่มนปช.ที่เพิ่งถูกส่งมาถึงบ้านเพราะคิดว่าสื่อถูกปิดกั้นทำให้รายงานข่าวไม่ตรงกับความเป็นจริง
พวกเราก็ไม่มีอะไรกัน
โดยเขายังเชื่อว่ามีคนเสียชีวิตจำนวนมาก
อยู่กันตามปกตินะ
เอาลากเลือกย่าหน่อย
เช่นเดียวกับสมาชิกชมรมคนรักอุดรรายนี้ที่เพิ่งกลับมาถึงบ้านหลังจากไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มนปช.ที่กรุงเทพซึ่งเชื่อว่าในวันที่มีการสลายการชุมนุมมีคนเสียชีวิตจำนวนมากแต่เมื่อถามว่าเห็นด้วยตาหรือไม่ว่าทหารยิงประชาชนเธอกลับปฏิเสธบอกแต่เพียงว่ามีคนเล่าต่อกันมา
อย่ากดขี่ข่มเหงมาก เดี๋ยวนี้ถ้าคุณจะถอนรากถอน ไม่มีอะไรจะไปทำลาย ทั้งท่าน โอ้มีค่ะคิดว่ามีคนตายเยอะ เห็นมันมีข่าวออกมาหลายกระแสว่า ฆ่าแบบไม่ให้สื่อมวลชนในประเทศเห็น หลายๆคือหลายๆที่ที่เขาฆ่าแล้วเขาเก็บขึ้นรถได้ยินเขาพูดมานะฮะแต่ว่าดิฉันไม่เห็นเพราะว่าดิฉันไม่ได้ไป
นี่เป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นว่ากระแสข่าวที่เล่าต่อกันมามีอิทธิพลต่อความเชื่อของประชาชนโดยเฉพาะผู้ที่เป็นแนวร่วมของการชุมนุมซึ่งมักจะเลือกรับฟังและเชื่อในสิ่งที่แกนนำบอก ประเด็นผู้เสียชีวิตจากการสลายการชุมนุมกลายเป็นประเด็นถูกตั้งข้อสงสัยเมื่อกลุ่มผู้ชุมนุมที่กลับบ้านบอกเล่าต่อกันปากต่อปาก แม้รัฐบาลจะพยายามชี้แจงความจริงว่าไม่ได้ปิดกั้นสื่อและสลายการชุมนุมไม่ว่าจะเป็นที่สามเหลี่ยมดินแดงซอยรางน้ำและใกล้โรงพยาบาลสงฆ์
พยายามดำเนินการทุกอย่างให้โปร่งใสที่สุด ปฏิบัติการต่างๆนั้นก็มีสื่อสารมวลชนร่วมอยู่ในเหตุการณ์
ด้วยการนำแพทย์แต่ละโรงพยาบาลมาแถลงข่าวพร้อมกับนำหลักฐานที่ยืนยันได้ว่านายสวัยทองอ้มผู้บาดเจ็บที่ถูกนำภาพไปแจกจ่ายให้ผู้ชุมนุมเชื่อว่าเสียชีวิตแต่ความจริงแล้วนายสวัยยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถี
ขั้นแรกผมขออนุญาตให้คุณหมอธีรชัยเป็นผู้ชี้แจงในฐานะที่เป็นผู้รับผิดชอบคนไข้ครับมีลักษณะ เส้นเลือดฉีกขาดนะฮะบริเวณบาดแผล ซึ่งเป็นลักษณะของเป็นรูนั้นนะฮะ บาดแผลเนี่ย ตัดผ่านบริเวณของเส้นเลือดของแขนข้างซ้ายนะครับ
ขณะที่การนำสื่อมวลชนไปดูที่วัดสุนเพื่อร่วมตรวจสอบว่าทหารไม่ได้มีการนำศพผู้ชุมนุมมาเผาก็เป็นอีกมาตรการหนึ่งที่รัฐบาลพยายามโต้กลับในสงครามสื่อที่คนบางกลุ่มพยายามกระจายข่าวออกไป
ขณะเดียวกันนะครับก็ยังคงมีเรื่องของข่าวสารต่างๆรวมไปถึงความเคลื่อนไหวต่างๆซึ่ง จำเป็นที่จะต้องคลี่คลายไปอยู่เป็นระยะระยะ
ท่าทีของรัฐบาลไทยในการแก้ปัญหารอบล่าสุดเนี่ยก็ได้รับการชื่นชมพอสมควรทีเดียวจากนานาชาติ เพราะฉะนั้นก็ควรจะได้คะแนนมากไปกว่านี้อีก ถ้าหากมีความแสดงความจริงใจ แสดงความโปร่งใสในการเร่งรัดตรวจสอบข้อเท็จจริงทำความจริงให้ปรากฏ ให้เห็นว่าถ้ารัฐบาลไม่ได้ใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุ ไม่ได้กระทำสิ่งใดไปที่อยู่นอกเหนือกรอบแห่งกฎหมาย ก็ไม่ควรจะต้องเกรงกลัวว่าจะต้องมีอะไรที่ปิดบังอยู่ เปิดเผยโปร่งใสทำงานอย่างรวดเร็วนะครับ และรูปแบบที่ดีที่สุดในปัจจุบันก็คือ ตั้งคนกลางที่เป็นอิสระขึ้นมาทำหน้าที่ตรวจสอบ
ท่านสามารถที่จะทำให้สถานการณ์เนี่ยกลับสู่ความสงบได้โดยเร็ว แล้วก็แม้แต่ทหารเอง ซึ่งจริงแล้วโดยปกติองค์กรสิทธิมนุษยชนเนี่ยก็จะตรวจสอบและวิพากษ์วิจารณ์ทหารเป็นหลัก เราก็ตรวจสอบอยู่นะครับ แต่เราก็พบว่าสิ่งที่ทหารทำ ในระยะ 2-3 วันที่ผ่านมาในเรื่อง การเข้าไประงับเหตุร้ายต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็ได้ทำตามขั้นตอนแล้วก็โดยสมควรแก่เหตุนะครับ ตามที่กฎหมายกำหนดแล้วก็ตามมาตรฐานด้านสิทธิมนุษยชน
ประธานคณะกรรมการรณรงค์เพื่อสิทธิมนุษยชนบอกว่าเพื่อให้การสลายการชุมนุมเป็นไปตามมาตรฐานสากลในระยะยาวรัฐบาลควรตั้งหน่วยงานเฉพาะเพื่อฝึกยุทธวิธีควบคุมฝูงชนเพราะทหารไม่ควรเป็นหน่วยงานหลักทำหน้าที่สลายการชุมนุม
9 คนก็ตั้งลำดับ ซึ่งอันนี้จะต้องมีความเชี่ยวชาญ ไม่งั้นก็ไม่เกิด ก็คือถ้ามองจากของเราเนี่ยก็คิดว่าเราพัฒนาขึ้น เราก็จะไม่ใช้ทหาร เข้ามา และจริงๆแล้วผมไม่เท่าที่ทราบในทหารเพราะว่าผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยต้องการที่จะเอาทหาร